วิดีโอปริศนาของหญิงสาวสุดแปลกที่ถูกโพสต์ลงในช่อง YouTube กับเรื่องราวสุดประหลาดที่ให้สัมภาษณ์ไว้กับวิดีโอที่จะกลายเป็นเรื่องราวสุดสยองในโลกอินเทอร์เน็ต หญิงสาว วิดีโอปริศนา และการลักพาตัว นี่คือปริศนาที่ถูกโพสต์เอาไว้ในโลกอินเทอร์เน็ต พบกับเรื่องราวในวันนี้ครับ Barbie.avi ปริศนาคลิปหลอนหญิงสาวในคลิปสยองขวัญครับผมในตอนแรกสุดนั้นครับผมกำลังค้นหาคอนเทนต์แนวทางใหม่ๆกะว่าจะทำบาร์บี้วิเคราะห์โน่นนี่นั่นเพราะว่าเพิ่งไปดูซ้ำมาอีกรอบครับไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบตัวละครและการตีความในแง่มุมต่างๆมันแอบน่าสนใจไปหมดเลยครับภาพที่เต็มไปด้วยสีฉูดฉาดเตะตาคนดูอย่างเราๆกับความนอสตาเจียของผมที่ก็เคยอยากเล่นบาร์บี้ด้วยเหมือนกันในตอนเด็กๆถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ชายก็ตามของเล่นที่สุดแสนจะแพงที่มีออปชั่นเสริมเพียบพร้อมมากมายนั้นก็ทำให้ผมโดนตกอยู่เหมือนกันครับถ้ามีโอกาสผมก็คิดว่าอาจจะมีสักหนึ่ง อี พี ที่เราจะได้มาพูดเรื่องประวัติบาร์บี้กันครับและในตอนนั้นเองที่ผมกำลังพิมพ์คำว่าบาร์บี้ลงใน YouTube มันก็ได้พาผมไปเจอกับปริศนาของความสยองที่คาดไม่ถึงอีกแล้วครับ Barbie.avi จากการ search หาความน่ารักโลกสีชมพูกดผิดเพียงครั้งเดียวมันได้พาผมมายังโลกของความแปลกประหลาดที่คาดไม่ถึงครับและไอ้ความนอสตาเจียของผมเนี่ยมันก็ได้ปลุกฝันร้ายของผมที่เคยดูคลิปนี้ด้วยเหมือนกันในวัยเด็กกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับหญิงสาววิดีโอปริศนาและการลักพาตัวนี่คือปริศนาที่ถูกโพสต์เอาไว้ในโลกอินเทอร์เน็ตและในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปสืบต้นตอของความสยองที่เป็นไวรัลเมื่อนานมาแล้วกับปริศนาที่เคยเป็นเรื่องสุดโด่งดังในโลกอินเทอร์เน็ตครับแถมยังมีเรื่องเล่าที่สยองเกินบรรยายด้วยนะครับตัวคลิปต้นฉบับจะมาจากช่องซีโนพาสต้าครับเรื่องราวความสยองนี้เกิดขึ้นเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วตัวคลิปจะมีอยู่ทั้งหมด สาม คลิปและต้องบอกทุกคนไว้กันก่อนเลยว่าตัวคลิปเสียงนั้นจะไม่สามารถรับฟังได้ครับเนื่องจากต้นฉบับอาจจะตั้งใจทำให้เสียงนั้นดูไม่มีคุณภาพผมจะพยายามบรรยายภาพเท่าที่เข้าใจและรับรู้เรื่องราวมาให้มากที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาร่วมกันตามหาความจริงเรื่องนี้กันได้เลยครับคลิปแรกจะใช้ชื่อว่า Barbie.avi ภาพจะเริ่มต้นด้วยวิดีโอที่คาดว่าเป็นภาพที่อัดมาจากเทปวิดีโอครับจะมีตัวหนังสือขึ้นตอนเปิดคลิปว่า Tagging ตรงด้านล่างของคลิปนะครับในเสี้ยววินาทีนั้นก่อนเปิดคลิปจะมีตัวหนังสือแจ้งเตือนกระพริบขึ้นมาครับในนั้นบอกไว้ว่าสำหรับฉายในบ้านส่วนตัวเท่านั้นสงวนสิทธิ์อื่นๆทั้งหมดซึ่งหมายความว่าวิดีโอนี้ได้รับอนุญาตให้รับชมได้เฉพาะในบ้านส่วนตัวเท่านั้นครับความแปลกประหลาดก็คือถ้ามันเป็นแบบที่ตัวคลิปแจ้งเตือนแบบนั้นจริงๆแล้วทำไมมันถึงถูกเอามาลงในโลกอินเทอร์เน็ตกันได้ล่ะครับกลับมาที่คลิปของเรากันต่อครับเราจะได้ยินเสียงขัดข้องของระบบวิดีโอที่ดังขึ้นอยู่ตลอดทั้งคลิปซึ่งต้องบอกไว้เลยครับว่า ไม่มีใครสามารถฟังหรือเข้าใจกับความหมายที่เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ เสียงที่โหยหวนของการสัมภาษณ์กับเสียงของคำถามของใครบางคนที่ทุ้มต่ำจนน่าขนลุกนั้น ก็ยังคงดังต่อไปครับ ภายในความยาว เก้า นาทีนั้นคือการสัมภาษณ์ของผู้หญิงปริศนาคนหนึ่งที่จะมีการซูมเข้าซูมออกให้เห็นแค่หน้าบ้าง ให้เห็นแค่หัวบ้าง จะเป็นแบบนี้ไปตลอดทั้งคลิปครับ จนจับจุดไม่ได้ว่าสิ่งที่เรากำลังดูอยู่นั้น มันคือความแปลกประหลาดในรูปแบบไหน และนี่มันคือคลิปอะไรกันแน่ครับ โดยที่วิดีโอนั้นก็ยังคงมีเสียงขัดข้องดังขึ้นไม่หยุดครับ และคลิปก็จบลงครับ ภายในคลิปต่อมาครับ คลิปจะใช้ชื่อว่า Barbie.avi Part สอง ครับ ตัวคลิปจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับคลิปแรกเช่นเดียวกันเลยครับ การสัมภาษณ์ในมุมเดิมๆ ผนังห้องและหญิงสาวปริศนาที่จับจุดจับเสียงของเรื่องราวไม่ได้เลยสักนิดครับ เธอนั้นยังคงให้สัมภาษณ์ต่อไปกับคนจากอีกฝั่งหนึ่งโดยที่เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเรื่องราวของเธอนั้นคืออะไรกันแน่ครับ ผมต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยครับว่าความที่เรานั้นไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องราวในครั้งนี้ ครั้งแรกที่ผมได้นั่งจ้องเธอนั้น และนั่งดูไปเรื่อยๆกับเสียงที่ไม่เป็นภาษานั้น มันทำเอาผมขนลุกแบบแปลกๆเลยครับ ทั้งที่เรานั้นยังไม่เข้าใจอะไรเลย และในรอบนี้ครับต้องยอมรับเลยว่าเสียงขัดข้องมันก็ดังขึ้นและชัดขึ้นมากๆเลยครับ และเสียงของการพูดคุยก็ชัดขึ้นเช่นกันครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่สามารถแกะคำพูดของหญิงสาวปริศนาออกมาได้อยู่ดีครับ ทั้งคลิปจะเต็มไปด้วยปริศนากับท่าทีของเธอนั้นที่ไม่ได้ร่าเริงเหมือนกับในคลิปแรก กล้องที่ซูมเข้าไปที่หน้าของเธอ ภาพที่ชัดเจนขึ้นกับใบหน้าของหญิงสาว และคลิปก็จบลงครับ ภายในคลิปต่อมาครับ สิ่งที่แปลกประหลาดตั้งแต่เริ่มเลยก็คือชื่อของคลิปครับ ในรอบนี้คลิปจะใช้ชื่อว่า Barbie.avi Part สี่ แต่ทว่า Part สาม นั้นไม่เคยได้ถูกอัปโหลดลงในโลกอินเทอร์เน็ตเลยครับ เรื่องนี้ได้สร้างความฉงนให้กับทุกคนภายในโลกอินเทอร์เน็ตกันเป็นอย่างมากครับ เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งภายในคลิปนี้ก็ยังคงเหมือนกับสองคลิปที่ผ่านมาครับ เสียงที่ขัดข้องของวิดีโอ เสียงพูดที่ไม่เป็นภาษา และเสียงของความวุ่นวายของวิดีโอที่ดูเหมือนว่าอาจจะเป็นความตั้งใจของใครบางคนครับ มากกว่าที่จะเป็นเรื่องบังเอิญ ในช่วงวินาทีที่หนึ่งภายในคลิปนั้น ตัวคลิปได้เปิดเผยว่าจริงๆแล้วเธอนั้นไม่มีแขนครับกล้องที่ค่อยๆซูมเข้าไปยังใบหน้าของเธอกับส่วนแขนที่ขาดด้วนออกไปนั้น ยิ่งย้ำให้กับปริศนาของความอยากรู้ที่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ครับ ก่อนที่คลิปจะดับลงกลายเป็นภาพจอสีดำที่ไร้เสียงการตอบรับทุกอย่าง ในวินาทีสุดท้ายนั้น ภาพจะกลับมาที่ยังใบหน้าของเธออีกครั้งหนึ่งกับการชูแขนที่ทำให้เราได้เห็นความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอและคลิปก็จบลงครับ ภายในเรื่องราวทั้งหมดทั้งสามวิดีโอที่ผมได้เล่าไปนั้น มันได้สร้างความสยองอย่างไม่มีเหตุผลให้กับคนภายในโลกอินเทอร์เน็ตกันเป็นอย่างมากครับ แต่พอเราหาต้นตอของมันมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งพบว่ามันก็คงไม่สร้างกระแสความสยองมากถึงขนาดนี้ได้หรอก แต่สิ่งที่แย่กว่านั้นก็คือ เรื่องราวที่ถูกถ่ายทอดลงบนโลกอินเทอร์เน็ตนั้น มันได้ต่อยอดจากคลิปนี้ไปไกลจนกลายเป็นเรื่องเล่าสุดโด่งดังครับ งั้นเรามาทำความรู้จักกับคลิปนี้ให้มากขึ้นกับเรื่องราวของใครบางคน ที่อาจจะรู้ไปแล้ว หรืออาจจะยังไม่รู้กับความลับที่เกิดขึ้นกันดีกว่าครับ เรื่องเล่าสุดสะพรึงที่ทำให้วิดีโอนี้ทวีคูณความสยองในโลกอินเทอร์เน็ตนั้น มันเริ่มจากกระทู้หนึ่งภายในโลกอินเทอร์เน็ตครับที่เล่าเรื่องของเขาเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ที่ชายหนุ่มคนหนึ่งได้ไปพบกับเหตุการณ์ประหลาดมาครับ เขาได้เล่าว่าเรื่องมันเริ่มต้นจากที่เขานั้นไปปาร์ตี้ของเพื่อน และได้เช่าหออยู่ใกล้ย่านอุตสาหกรรมครับ การที่เขานั้นปาร์ตี้อย่างหนักไปหน่อยทำให้เขานั้นต้องสลบไสลไม่รู้เวลาเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับจนกระทั่งเขานั้นเหมือนได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างที่ชนกันครับเป็นเสียงที่ไม่ดังมากครับแต่ก็เป็นเสียงที่ไม่สามารถปลุกคนเมาให้ตื่นขึ้นได้ครับถึงแม้ตัวเขานั้นจะตื่นขึ้นมามองหาต้นตอของเสียง แต่ก็ไม่พบอะไรเลยครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาได้มองเลยออกไปครับสุดหอพักโรงงานเก่านั้นเขาได้เห็นถุงขยะใบหนึ่งที่มีคอมพิวเตอร์และหน้าจอคอมพิวเตอร์วางอยู่ที่พื้นครับไม่นานนักหลังจากที่เขาฟื้นจากการสลบไสลเขาได้เดินไปยังกองขยะที่นั่นครับเพื่อหาว่าเผื่อว่าจะมีอะไรที่เขาสามารถนำไปใช้ต่อได้จอคอมที่ใช้ไม่ได้เคสคอมที่เสียหายไม่มากนักเขาจึงนำมันกลับมาใส่กระโปรงท้ายรถของเขาเพื่อออกไปจากจุดนั้นครับผ่านไปนานนับสัปดาห์ครับเขาเพิ่งนึกถึงคอมพิวเตอร์ที่เขาเก็บมาได้ครับจึงนำเคสที่เขาเก็บมานั้นมาเปิดดูว่าเผื่อจะใช้งานได้ตัวคอมพิวเตอร์นั้นถูกเปิดขึ้นมาครับมันเป็น Windows เอ็กซ์ พี ครับและความพิเรนของเขาเองก็ search หาคำว่า Tits กับ Pussy เป็นคำแรกครับเผื่อว่าจะเจอความลับของเจ้าของเก่าแต่กลับคว้าน้ำเหลวครับไม่พบอะไรเลยที่เป็นต้นตอของคำค้นหานั้นครับแต่ในนั้นมันกลับมีวิดีโอหนึ่งที่เป็นนามสกุลไฟล์ เอ วี ไอ ครับข้างในโฟลเดอร์นั้นชื่อว่า Barbie ตัวเขาที่ได้ดูคลิปวิดีโอนั้นครับทำให้เขาต้องพบเจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิดครับในวิดีโอเราจะได้เห็นผู้หญิงปริศนาแบบที่เราได้ดูกันไปเลยครับทุกๆอย่างและรายละเอียดนั้นดูเหมือนว่าจะเหมือนกับเราเป๊ะๆเลยครับตัวเขาเองก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่สามารถเข้าใจหรือฟังออกกับตัวคลิปนี้ได้เลยครับแต่สิ่งที่มันแปลกไปจากคลิปที่เราได้ดูนั้นมันมีเนื้อหาบางส่วนที่ต่างออกไปครับในเรื่องเล่านี้ครับเขาได้บอกว่าตัวเขาเองได้ดัดแปลงเสียงให้วิดีโอนั้นฟังเสียงให้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับพร้อมกับการอ่านปากและภาษากายของเธอแทนใน สิบห้า นาทีของวิดีโอครับหน้าผู้หญิงนั้นจะเริ่มแดงครับบิดเบี้ยวและไม่พอใจไม่นานนักเธอก็จะเริ่มร้องไห้และพูดขึ้นว่าผิวหนังโดยที่เขาได้บอกว่าเธอนั้นได้พูดคำนี้ซ้ำจนจบคลิปเลยครับซึ่งเขาก็อนุมานไปแล้วว่าเธอนั้นไม่ประทับใจในผิวหนังของตัวเองครับเขายังได้เล่าอีกว่าตัวเขาก็กลับไปดูวิดีโอนี้ซ้ำวนอยู่หลายรอบมากเลยนะครับแต่ใน สิบ นาทีสุดท้ายของวิดีโอหลักนั้นหน้าจอจะเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทปรากฏให้เห็นขาที่เดินไปตามทางรถไฟแล้วเดินไปยังบ้านหลังหนึ่งครับที่ทางเดินนั้นดูเหมือนว่าจะทำจากไม้อัดครับและคลิปก็จบลงครับเช้าวันถัดมาครับเขาได้บอกว่าทางรถไฟที่เขาเห็นภายในคลิปนั้นมันคุ้นเคยซะจนเขารำคาญใจครับมันก็เลยทำให้เขาต้องออกเดินทางไปยืนยันกับสิ่งที่ตัวเองคิดครับและขอให้มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับแต่นั่นก็เป็นสิ่งที่สมองจดจำได้ใช่ไหมล่ะครับและมันถูกต้องเหมือนภายในคลิปเป๊ะๆเลยครับจู่ๆเขาก็เห็นบ้านหลังหนึ่งครับสุดทางเดินไม้อัดนั่นเองภายนอกที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีคนอยู่ แต่ก็มีประตูบานหนึ่งที่ถูกเปิดไว้ครับ เขาได้เล่าว่าเขาได้เข้าไปภายในบ้านหลังนั้นครับ และแล้วความผิดปกติก็เกิดขึ้นครับ ชวนทำเขาสงสัยอยู่หลายจุดเลยครับ ประตูห้องใต้ดินที่ดูใหม่จนผิดปกติครับ สะอาดสะอ้านและแน่นหนาครับ การที่สองครับ ภายในชั้นสองนั้นมีเก้าอี้กับโต๊ะแบบพับเก็บครับ ที่ใหม่เกินกว่าที่จะอยู่ในบ้านร้างครับ แต่สิ่งที่น่าสงสัยมากที่สุดก็คือห้องน้ำกระจกและอ่างอาบน้ำครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นไอน้ำหรือฝุ่นนั้นแทบจะไม่มีเลยครับผ้าม่านที่ยังคงมีหยดน้ำเกาะอยู่ ดูเหมือนว่าจะผ่านการใช้งานมาเมื่อไม่นานนี้เองครับ ทันใดนั้นเสียงครวญครางก็ดังขึ้น เขาจึงรีบกระโดดลงมาจากหน้าต่างชั้นสองของตัวบ้านทันทีครับ เขาได้วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต แต่ก็ไม่คิดภายหลังว่ามันอาจจะเป็นแค่เสียงท่อหรือเสียงของสัตว์อะไรบางอย่างก็เป็นไปได้ครับ และน้ำไฟในบ้านร้างหลังนั้นที่มันยังคงอยู่มันคืออะไรกันแน่ครับคลิปวิดีโอปริศนา ผู้หญิง และการลักพาตัวมันเกี่ยวข้องกันหรือไม่ ถ้าใครรู้หรือเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้น ช่วยบอกผมทีครับ เรื่องราวนี้ผ่านมามากกว่า สอง เดือนแล้ว แล้วผมก็ไม่คิดที่จะกลับไปบ้านหลังนั้นอีกเลย และเรื่องราวนี้ในโลกอินเทอร์เน็ตก็จบลงครับ เป็นยังไงกันล่ะครับ กับเรื่องราวในอินเทอร์เน็ตที่พอได้รู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว มันทำให้คลิปนี้สยองขึ้นทันตาเลยก็ว่าได้ครับ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยครับ ว่าเรื่องที่ผมได้เล่าไปนั้นไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดเลยครับเป็นเพียง creepypasta ที่ถูกแต่งขึ้นจากการดูคลิป Barbie dot avi เท่านั้นเองครับ มันได้เลยเถิดสกายเป็นตำนานความสยองแบบเข้าใจผิดเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็ไม่มีการฆ่ากัน ไม่มีการลักพาตัวใดๆ คลิปนี้เป็นเพียงสิ่งที่ถูกทำขึ้นของใครบางคนเท่านั้นเองครับ ถึงแม้ว่าเราจะรับรู้เรื่องราวความจริงบ้าง หรือไม่จริงบ้างในเรื่องราวครั้งนี้ไปแล้วแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ ผมจึงขอย้อนไปตามหาหลักฐานกับเรื่องราวเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจกัน หญิงสาว วิดีโอปริศนาและการลักพาตัว มันจึงนำเรามาสู่หลักฐานที่ตามไปถึงต้นตอความจริงที่เกิดขึ้นครับ ในเรื่องราวครั้งนี้จะมีจุดที่น่าสนใจอยู่ทั้งหมด สาม จุดครับที่เราจะมาทำความเข้าใจกับปริศนานี้กันก่อนครับ จุดที่น่าสนใจจุดแรกครับ นั่นคือต้นฉบับคลิปนี้คืออะไรกันแน่ครับ ประมาณปี สองพันสิบสอง ครับ ต้นฉบับของคลิปนั้นที่ไม่ได้มีการตัดต่อนั้นครับ การสัมภาษณ์นี้ได้ถูกพบในเว็บไซต์หนึ่งของจีนครับ ที่ชื่อว่ายูกุ ไม่มีการกล่าวถึงเรื่องราวใดๆที่เกี่ยวข้องกับตัวคลิปเลยครับ มีเพียงการระบุชื่อของหญิงสาวว่าแทมมี่ แต่นี่ก็ยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าเธอคนนี้ใช่แทมมี่จริงๆหรือเปล่า ต่อมาครับ และในคลิปตัวเต็มนั้นที่เราได้พบเจอไป มันได้นำเราไปสู่แพลตฟอร์มหนึ่งครับ ที่เป็นเว็บไซต์ที่ถูกสร้างขึ้น ที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการทางแขนครับ พร้อมกับรายละเอียดที่ไม่ค่อยจะมีข้อมูลมากสักเท่าไหร่ แต่ไอ้การที่เราเริ่มจากจุดเล็กๆนั้น มันมักจะนำเราไปสู่จุดที่ใหญ่กว่าเสมอครับ ได้มีนักสืบในโลกอินเทอร์เน็ตของเราครับ พวกเขาได้พบรูปถ่ายจากนิตยสารหนึ่งที่มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมีใบหน้าคล้ายคลึงกับหญิงสาวปริศนาภายในคลิปบาร์บี้นั้นมากครับ รูปถ่ายเหล่านี้ได้ลงปีไว้ว่าเป็นปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยแปดสิบแปด และปรากฏอยู่ในนิตยสารสำหรับผู้พิการทางแขนขาครับที่ชื่อว่าแอมปิก แต่ในตอนที่เราตามล่าหาความจริงกันอยู่นั้นครับ สิ่งที่น่ากลัวของข้อมูลบนโลกอินเทอร์เน็ตนั้นมันก็อาจจะน่ากลัวมากกว่าครับ ปรากฏว่าไอ้นิตยสารคนพิการที่ชื่อว่าแอมปิกนั้นมันไม่มีอยู่จริงครับ แอมปิกเป็นเพียงชื่อของกลุ่มที่ขายภาพถ่ายของผู้พิการทางร่างกายครับ มันเป็นเหมือนนิตยสารและแคตตาล็อกมาก่อนครับก่อนที่จะอัปเดตกลายเป็นเว็บไซต์ในช่วงยุคปลาย เก้าสิบ ครับ นักสืบบนโลกอินเทอร์เน็ตที่เจอต้นตอของความน่าสงสัยครับ พวกเขาได้ติดต่อทีมงานทางเว็บไซต์ที่มีชายคนหนึ่งชื่อว่าไมค์ลาวครับ ซึ่งอาจจะมีความเกี่ยวพันบางประการเกี่ยวกับเว็บไซต์แอมปิก ซึ่งผมเองที่นั่งย่อยข้อมูลจากชาวต่างชาติก็อาจจะตกหล่นไปบ้างนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันลึกมากจริงๆครับ ไมค์ได้เปิดเผยว่าชื่อจริงของหญิงสาวคนนี้ก็คือชารอน ซึ่งใช้อีกชื่อว่าแทมมี่หรือเบกกี้เป็นนามแฝงครับ ตามข้อมูลที่ได้รับมา เธอนั้นไม่เคยเป็นนางแบบให้เอเจนซี่ใดๆเลยครับ จึงเป็นคำตอบได้ว่าผู้หญิงในรูปกับในคลิปที่เราคิดว่าใกล้จะถึงคำตอบแล้วนั้น จึงไม่สามารถสรุปได้ว่าเธอนั้นเป็นคนเดียวกันหรือไม่ครับ นั่นจึงนำเรามาสู่จุดที่น่าสนใจจุดที่สองครับ หญิงสาวปริศนาคนนี้คือใครกันแน่ครับ เมื่อประมาณปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ได้มีความคิดเห็นแปลกๆโผล่ขึ้นมาในช่องช่องหนึ่งครับ ที่กำลังวิเคราะห์เกี่ยวกับ Barbie.avi เหมือนช่องผมตอนนี้เลยครับ ช่องนั้นมีชื่อว่า อวก้า เก้าเจ็ด ครับ เจ้าของคอมเมนต์ผู้ใช้ชื่อว่า ทามาร่าคลายครับ คอมเมนต์สุดแปลกนั้นบอกไว้ว่า นี่ฉันเอง บาร์บี้ ฉันต้องการความช่วยเหลือ นี่ได้กลายเป็นเบาะแสครั้งใหญ่ครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ชื่อทามาร่าคลายมันนำเราไปสู่หญิงสาวที่ดูเหมือนว่าเป็นหญิงปริศนาในวิดีโอนั้นมากๆเลยครับ ผมก็ไม่รู้ครับว่านักสืบอินเทอร์เน็ตไปค้นอีท่าไหนครับ กลายเป็นว่าเธอนั่นแหละครับเป็นต้นฉบับของคลิปหลอนที่เราได้ดูๆกันไปครับ และใครที่ถามถึงเธอแล้วแล้วก็ก็คงต้องบอกได้เลยว่าเธอนั้นไม่ได้ถูกลักพาตัวครับ และก็ไม่ได้เสียชีวิตด้วยครับ เธอนั้นก็ยังคงทำงานอยู่ครับ และใช้ชีวิตแบบปกติเหมือนคนทั่วไปครับ และสิ่งที่เป็นตัวยืนยันของเรื่องราวในครั้งนี้ก็คือสามมีนาในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ปีเดียวกันนั่นเอง การสืบสวนนั้นได้ข้อสรุปจากกระทู้โฟจังครับ เพื่อประกาศผลลัพธ์ของการค้นหาของนักสืบอินเทอร์เน็ตจากทั่วโลก มีทั้งบทสัมภาษณ์และเรื่องราวเบื้องหลังบอกว่าบาร์บี้ในคลิปวิดีโอนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไรครับ มันจึงนำเรามาสู่จุดที่น่าสนใจจุดที่สามครับ เรื่องราวของทามาร่าคลายหรือ Barbie.avi ครับ ทามาร่าแมรี่คลายเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ครับ หรือเรียกกันอีกชื่อว่าแทมมี่ครับ เธอนั้นได้ใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งครับ จนกระทั่งเธอนั้นได้อายุ สิบเอ็ด ขวบ ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นครับ เธอได้ใช้เครื่องซักผ้าเก่าๆของเธออยู่นั้น แทมมี่กำลังจัดเรียงเสื้อผ้าลงในเครื่องครับ ยังไม่ทันได้ให้เครื่องซักผ้าหยุดทันทีครับ เครื่องซักผ้าก็เริ่มปั่นหมาดขึ้นครับ และปั่นแขนท่อนล่างของเธอไปด้วย ด้วยความที่มันเป็นผ้าปูที่นอนครับ มันได้รัดแขนของเธอบิดจนไม่เหลือสภาพแขนอีกต่อไปครับ แต่ถึงอย่างนั้นทามาร่าก็ไม่เคยปล่อยให้ความพิการของเธอเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตครับ เธอก็ยังคงประสบความสำเร็จในโรงเรียนครับ เป็นนักกีฬาและสำเร็จการศึกษาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครับ และกลายเป็นนางแบบคนหนึ่งในช่วงเวลาสั้นๆครับ สี่ ปีต่อมาครับ ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะแต่งงานครับ หลักฐานนี้อ้างอิงจากรูปถ่ายครับ ที่มีแหวนที่นิ้วของเธอครับ และบทสัมภาษณ์ที่อ้างอิงเอาไว้ครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็ยังไม่แน่ใจและไม่ได้รับการ confirm นะครับ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เป็นปีที่ทามาร่าหรือแทมมี่ได้ให้สัมภาษณ์ครั้งแรกครับ ซึ่งนั่นก็เป็นคลิปวิดีโอที่เราได้เห็นกันนั่นเองครับ ถึงแม้จะไม่มีคลิปตัวต้นฉบับครับ ที่แบบว่าภาพชัดเสียงดี และรู้ว่าเธอนั้นกำลังสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องอะไร แต่ถึงอย่างนั้นครับ การสัมภาษณ์ในลักษณะนี้ครับ มันได้มีการสัมภาษณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกครั้งครับ โดยที่ภายในคลิปการสัมภาษณ์นั่นเองครับจะมีผู้หญิงที่ชื่อว่าซูซาน อบอลครับ เป็นผู้สัมภาษณ์ภายในคลิปนี้ และการนำเสนอในฉากใหม่ๆครับ ซึ่งเป็นตัวยืนยันได้เป็นอย่างดีว่า มันก็เป็นเพียงแค่คลิปการสัมภาษณ์แบบปกติครับ ไม่มีการกักขัง ไม่มีการลักพาตัว และไม่มีการฆาตกรรมครับ เป็นเพียงคลิปที่คนเอาไปตัดต่อ และเสริมเติมแต่งให้กลายเป็นเรื่องน่ากลัว จนคนคิดไปกันเองและตื่นตระหนกครับ และไม่รับรู้ความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ มันได้กลายเป็นเรื่องราวบนโลกอินเทอร์เน็ตที่ดูเหมือนว่าคนนั้นจะทำอะไรก็ได้ครับ โดยที่ไม่มีความเห็นอกเห็นใจหรือสนใจเจ้าของคลิปเลยแม้แต่น้อยครับ แต่ในความร้ายนั้นเรื่องดีก็มีอยู่ครับ ทามาร่าหรือแทมมี่นั้นก็ยังคงมีชีวิตอยู่ ใช้ชีวิตเต็มที่ในทุกๆวัน มีความสุขและไม่ย่อท้อต่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอแม้แต่น้อยครับ บทสรุปของเรื่องราว Barbie dot avi นั้น คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราว Creepypasta ครับ ที่เอามาเสริมเติมแต่งโดยที่ไม่สนใจทามาร่าเลยแม้แต่น้อยครับ ความสยองขวัญที่เราได้เห็นนั้นก็เป็นเพียงคลิปสัมภาษณ์ธรรมดา มันได้กลายเป็นเรื่องราวสุดสยองที่ถูกโพสต์เอาไว้ในโลกอินเทอร์เน็ตที่ฮิตและต่างตั้งคำถามกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็เป็นเพียงสิ่งที่ทำขึ้นเพื่อความสนุกและสานต่อจนเลยเถิดกลายเป็นเรื่องสยองบนโลกอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองครับขอบคุณที่แวะเข้ามาฟังเรื่องราวต่างๆที่ช่องเล็กๆของพวกเรานะครับ ที่ชอบพูดคุย สามารถพูดคุยหรือแนะนำเรื่องราวต่างๆได้ที่ในช่อง iTalk ได้เลยนะครับ เพราะการพูดคุยเป็นเรื่องที่สนุก และก่อนจากลากันไปเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ Barbie dot avi กันบ้าง สามารถพูดคุยได้ที่ใต้ Comment ได้เลยนะครับ และขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ให้การสนับสนุนกันเป็นอย่างดีนะครับ ใครที่สนใจอยากสนับสนุน iTalk ก็สามารถร่วมกันเป็นสมาชิกชาว โกสตี้ ได้เลยนะครับ และวันนี้ผมขอตัวไปก่อนละครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสมาชิกด้วยนะ